ก่อนอื่นเลยนะครับก็ขอกราบสวัสดีนักลงทุนทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับแล้วก็ FC ที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมขงเบ้งบอลเต็งอีกเช่นเคยนะวันนี้ก็หยิบมาฝากบอลเต็ง2คู่นะครับ2คู่นี้เป็นนัดพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่แรกก็เป็นแมนยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับส่วนคู่ที่2เป็นอาร์เซนอลเปิดบ้านพบกับฟูลแลมวันนี้นะ ก่อนที่จะไปดู2คู่นี้กันนะครับเรามีครอบครัวของเราอยู่นะครับ ของครอบครัวของเรานะครับก็จะให้บอลสดนะครับแล้วก็บอลเต็งบอลชุดโครงการนะครับตลอดทั้งวันนะครับแล้วก็ตอนเย็นก็จะลงให้ทุกบินนะครับผมก็ได้มากกว่าเสียแน่นอนนะครับสำหรับในครอบครัวของเราผมรับประกันได้เลยนะ แล้วสำหรับสมาชิกใหม่ท่านใดนะครับที่ยังไม่เคยเป็นสมาชิกกับทางเราเพียงฝาก100รับทันที50 บาทนะครับแอดไปได้เลยที่ HK54 ตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิเคราะห์บอลประจำวันนี้กันดีกว่านะครับวันเสาร์ที่ 26 สิงหาคม 2566 แมนยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับคู่นี้จะเตะกันตอน 3 ทุ่มตรงนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันทางด้านของแมนยูไนเต็ดกันก่อนนะครับผลงาน 5 นัดหลังสุดในบ้านและนอกบ้าน ชนะมา 2 เสมอไป 1 แพ้ไป 2 นะครับนัดล่าสุดนี้ก็แพ้กับทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์มา 2-0 เลยทีเดียวนะครับถ้าพูดถึงเรื่องการทำเงินของแมนยูแล้วนะครับ5นัดหลังสุดนี้ทำเงินไปได้เพียง 1 นัดเท่านั้นแล้วก็เสียมาอีก 4 นัดเลยทีเดียวนะครับทางด้านของแมนยูไนเต็ดทำเงินได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลย เดี๋ยวเราไปดูกันทางด้านของทีมเยือนอย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์กันบ้างดีกว่านะครับ นอตติงแฮมฟอเรสต์ผลงาน 5 นัดหลังสุดนี้ก็ชนะไป 1 เสมอไป 1 แพ้ไป 3 นะครับถือว่าผลงาน 5 นัดหลังสุดนี้ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับผมนัดล่าสุดนอตติงแฮมฟอเรสต์ เอาชนะทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมาได้2-1 เลยทีเดียวนะครับถ้าพูดถึงเรื่องการทำเงินของนอตติงแฮมฟอเรสต์แล้วนะครับผลงาน5นัดหลังสุดนี้ทำเงินไปได้ 3 นัดแล้วก็เสียมาอีก 1 นัดเลย เดี๋ยวเราไปดูกันทางด้านของ Head to Head กันดีกว่านะครับเป็นทางด้านของแมนยูไนเต็ดที่เอาชนะทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์มาได้ทุกนัดเลยทีเดียวนะครับทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์ยังไม่เคยชนะทางด้านของแมนยูไนเต็ดเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวเราไปดูกันทางด้านของ line up ตัวผู้เล่นวันนี้นะครับ line up ตัวผู้เล่นวันนี้แมนยูจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับส่วนสำหรับทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์จะมาในระบบ 3-4-3 นะครับส่วนสำหรับเตะตัวจริงวันนี้นะครับก็ดูตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันทางด้านของตัวเจ็บนะครับผมหรือว่าติดโทษแบนวันนี้นะครับทางด้านของแมนยูไนเต็ดนะครับมีเจ็บค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะวันนี้นะครับทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์มีเจ็บเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับมีเจ็บอยู่ 6 ตัวนะครับ ตัวที่รับบาดเจ็บนะครับที่จะไม่ได้ลงวันนี้ก็ดูตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันทางด้านราคานะครับผมตอนนี้โต๊ะเปิดให้แมนยูต่ออยู่ที่ลูกครึ่งแล้วนะครับส่วนสำหรับราคาจ่ายทีมเยือนนะครับโต๊ะจ่ายอยู่ที่ 0.99 นะ ส่วนสำหรับราคาจ่ายทีมเจ้าบ้านนะครับผมโต๊ะจ่ายอยู่ที่ 0.93 นะครับ ส่วนสำหรับราคาสูงต่ำนะครับผมตอนนี้โต๊ะเปิดมาที่3ลูกนะครับแล้วก็ส่วนราคาสูงโต๊ะจ่ายอยู่ที่ 0.85 นะครับส่วนราคาต่ำโต๊ะจ่ายอยู่ที่ 1.05 นะสรุปเลยแล้วกันนะครับผมวันนี้เลือกเชียร์เลือกลงทุนไปทางด้านของแมนยูไนเต็ดต่อลูกครึ่งได้เลยนะครับส่วนสำหรับราคาสูงต่ำนะครับไปทางด้านของราคาสูงดีกว่านะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันคู่ที่2เลยนะครับเป็นทางด้านของอาร์เซนอลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟูลแลมนะครับคู่นี้จะเตะกันตอน 3 ทุ่มตรงนะครับ ก็อย่าลืมพลาดดูกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันทางด้านของอาร์เซนอลกันก่อนนะครับผลงาน5นัดหลังสุดในบ้านและนอกบ้านชนะมาได้3นัดแล้วก็เสมอไปอีก2นัดนัดล่าสุดนี้ก็ชนะทางด้านของคริสตัลพาเลซมาได้1-0นะครับถ้าพูดถึงเรื่องการทำเงินของอาร์เซนอลแล้วนะครับผลงาน5นัดหลังสุดนี้ก็ทำเงินไปได้2นัดแล้วก็เสียมาอีก2นัดแล้วก็เสมอไปเพียง1นัดเท่านั้นนะครับถือว่าอาร์เซนอลทำเงินได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลยนะเดี๋ยวเราไปดูกันทางด้านฟูลแลมนะครับทีมเยือนวันนี้นะครับผลงาน5นัดหลังสุดของฟูลแลมชนะมา2แพ้ไป3นะครับถือว่าฟอร์ม5นัดหลังสุดนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลยนะทางด้านของฟูลแลมนะครับถ้าพูดถึงเรื่องการทำเงินของฟูลแลมแล้วนะครับ5นัดหลังสุดนี้ทำเงินไปได้เพียงแค่2นัดเท่านั้นนะแล้วก็เสียมาอีก3นัดเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันทางด้าน Head to Head ที่เขาเคยเจอกันนะครับผมก็เป็นทางด้านของอาร์เซนอลนะที่เอาชนะทางด้านของฟูลแลมมาได้ถึงกับ4นัดเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เสมอกันไปเพียง1นัดเท่านั้นนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องการทำเงินของอาร์เซนอลแล้วนะครับผมที่เจอฟูลแลมนี้อาร์เซนอลทำเงินกับฟูลแลมไปได้ถึงกับ3นัดเลยทีเดียวนะแล้วก็เสียมาอีก2นัดนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันทางด้านของ line up ตัวผู้เล่นวันนี้นะครับอาร์เซนอลจะมาในระบบ 4-3-3 แผนเดิมเลยนะครับส่วนสำหรับทางด้านของฟูลแลมนะครับก็จะมาในระบบ 4-2-3-1 เช่นกันนะครับ สำหรับ 11 ตัวจริงวันนี้นะครับที่จะได้ลงนะครับผมก็ดูตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันทางด้านของรายชื่อที่ได้รับบาดเจ็บนะครับหรือติดโทษแบนในเกมนี้นะครับทางด้านของอาร์เซนอลมี เจ็บอยู่4ตัวนะครับแล้วก็ติดโทษแบนไปอีก1ตัวนะครับส่วนสำหรับทางด้านของฟูลแลมนะครับมีเจ็บ1ตัวแล้วก็ติดโทษแบนอีก1ตัวนะครับ ส่วนสำหรับราคานะตอนนี้นะครับโต๊ะให้ทางด้านของอาร์เซนอลเปิดมาที่1ลูกครึ่งควบ2นะครับส่วนสำหรับราคาจ่ายทีมเจ้าบ้านนะโต๊ะจ่ายอยู่ที่ 0.96 นะครับราคาจ่ายทีมเยือนโต๊ะจ่ายอยู่ที่ 1.05 นะครับผมส่วนสำหรับราคาสูงต่ำตอนนี้โต๊ะเปิดมาที่3ลูกควบนะครับผม ส่วนสำหรับราคาสูงนะครับโต๊ะจ่ายอยู่ที่ 1.05 ส่วนราคาต่ำโต๊ะจ่ายอยู่ที่ 0.83 นะครับ สรุปเลยแล้วกันนะครับวันนี้เลือกเชียร์เลือกลงทุนไปทางด้านของอาร์เซนอลน่าจะดีกว่านะครับส่วนสำหรับราคาสูงต่ำตอนนี้ก็ไปทางด้านของราคาสูงได้เลยนะครับผม ผมขอย้ำอีกทีนึงนะครับสำหรับการเข้ากลุ่ม VIP ของเราหรือว่าครอบครัวยิ้มหวาน VIP นะครับไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น แอดไปได้เลยที่ HK54 ตัวนะครับแล้วสำหรับสมาชิกใหม่ท่านใดที่ยังไม่เคยเป็นสมาชิกกับทางเราฝากวันนี้100รับทันที50 บาทเงื่อนไขง่ายๆนะครับแคปหน้าช่องขงเบ้งบอลเต็งไปแจ้งน้องแอดมินได้เลยนะครับรับได้ทันทีนะครับผมแค่แคปหลักฐานไปแจ้งน้องนะครับ สำหรับใครที่ชอบที่ผมวิเคราะห์2คู่นี้ไปนะครับก็เลือกลงทุนเลือกเล่นกันอย่างมีสตินะครับลงทุนอะไรก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของขงเบ้งบอลเต็งแล้วนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องขงเบ้งดำเนินการต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ